ชัยนาท เมืองแห่งการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ เราทุกคนล้วนพึ่งพาธรรมชาติในการสร้างชีวิตและความสุข แต่การเผาตอซังข้าวและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กลายเป็นปัญหาที่ทำลายทั้งธรรมชาติและสุขภาพของเรา แต่เพื่อลดการเผาในพื้นที่เกษตรลง สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทจึงมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะทำงานวอร์รูม ติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาท 2. จัดทำข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวกับเศษสิ่งเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อควบคุมและบริหารจัดการในการลดการเผาในพื้นที่เกษตรลง 3. ติดตามสถานการณ์การเผาด้วยข้อมูลจุดความร้อน 4. ตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดการเผา 5. ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกร เกี่ยวกับโทษของการเผาในพื้นที่เกษตร และประโยชน์จากการไม่เผา และในวันนี้เรามีทางเลือกใหม่ที่ยั่งยืน ด้วยความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่และเกษตรกรในพื้นที่
ข้อดีของการไม่เผานะครับหนึ่งนะครับเราสามารถลดโลกร้อนและก็ลด PM 2.5 ได้ ส่วนที่2นะครับเราสามารถเอาฟางไปขายให้กับผู้ประกอบการได้อย่างน้อยไร่ละ100นะครับหรือเราจะอัดเป็นก้อนอย่างนี้ขายเราก็จะได้ไร่ละ400 ถึง 500 บาท นะครับข้อต่อไปนะครับดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์จุลินทรีย์ใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลง ข้อสุดท้ายนะครับทำให้ข้าวเราเจริญเติบโตนะครับดีแล้วก็ ไม่ใช้สารเคมีเยอะ
รณรงค์ตัดอ้อยสดนะคะ ลดภาวะโลกร้อนนะคะดิฉันก็ได้เข้าโครงการนะคะเซ็นสัญญาให้ความร่วมมือกับทางโรงงานได้รับมาตรฐานของบอนสุโครนะคะโรงงาน
วันนี้ ไม่เผาฟางโดยใช้ฟางนั้น ให้มีประโยชน์ในการปลูกพืชปลูกข้าว โดยการหมักฟางโดยจุลินทรีย์ชีวภาพ และจะทำให้ดินดีขึ้นเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเผาและเราจะได้5ดี 1. อากาศดี 2. สุขภาพดี 3. ดินดี 4. สิ่งแวดล้อมดี 5. รายได้ดี
ก็เป็นสมาชิกนาแปลงใหญ่นะครับ ก็เราก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปก็ แล้วก็ได้อัดฟาง ขายฟางไปแล้วก็ไถกบตอซังแล้วก็หว่านถั่วเขียวเพื่อลดภาวะโลกร้อน เรา ได้ ถั่วเขียวก็ถึงเวลาก็ได้เก็บเกี่ยวอีกรอบนึงแล้วก็ ต้นก็เราก็ไถเป็นปุ๋ยพืชสดกบบำรุงดินไปนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องค่า PM 2.5 เพราะเราไม่ได้ทำการเผาเลยครับ
จากเมื่อก่อนทำนาต้นทุน 4,000 กว่าบาท ณ ตอนนี้เลิกเผาฟางแล้วต้นทุนการเกษตรเหลือแค่ 3,000 นิดๆ ผลพลอยได้จากการที่เราไม่เผาฟางข้าวทำให้ต้นทุนการผลิตของเราลดลงอย่างต่อเนื่อง แล้วปัจจุบันข้าวก็เจริญเติบโตได้ดี ต่อไปถ้าเราไม่เผาฟางข้าว ต้นทุนของเราก็จะต่ำลง สามารถอยู่รอดได้ในอาชีพชาวนา
ในการไม่เผาตอซังข้าวมีประโยชน์อย่างไรครับ 1. ทำให้ ในดินมีแร่ธาตุมากขึ้น 2. มีจุลินทรีย์ในดินเพิ่มมากขึ้น 3. ทำให้ ดินไม่เสื่อมโทรม 4. ทำให้ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง 5. ฟางยังสามารถนำมาเป็นมูลค่าเพิ่มได้ 6. ฟางสามารถนำมาเป็นปุ๋ยหมักได้ 7. ฟางข้าวสามารถนำมาเป็น อาหารสัตว์ได้ 8. ช่วยลดโลกร้อนและ ลดค่า PM 2.5 ได้ครับ
เราไม่เผาฟางเนี่ยเป็นการลดมลภาวะนะครับให้กับโลกของเราอย่างหนึ่งก็คือการที่เราไม่เผาฟางนั้น นะครับ มันเป็นการสร้างปรับสภาพพื้นดินให้ทำให้ร่วนซุยนะครับเราก็ประหยัดสารปุ๋ยเคมีไปได้อีกระดับหนึ่ง
ชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับทุกท่าน ร่วมงดเผาตอซังนะครับ คือไถกบนะครับ เพื่อเป็น ช่วยมาตรการ ธาตุอาหารในดินนะครับ ซึ่งจะช่วยส่งผลให้ท่านจะลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยนะครับ ข้าวจะเจริญงอกงาม ดีนะครับ แล้วก็ดินจะร่วนซุยนะครับไถง่าย ครับ ซึ่งในการทดลองนะครับที่แปลงนา ที่ตำบลบ่อแร่บ้านหนองกิ่งครับ คือจะไถง่ายนะครับ แล้วก็ ปรับสภาพพื้นที่ได้ง่ายครับ
ร่วมกันหยุดเผาในพื้นที่เกษตร เพียงเปลี่ยนวิธี คิดใหม่ ทำใหม่ เพื่อชัยนาทที่ยั่งยืน